ก็กราบสวัสดีนะครับพี่ๆนะลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับ วันนี้ก็มีงาน มาขายให้นะครับ2กระบอกนะครับ ตัวนี้เป็น น้องมันมาฝากขายนะครับ น้องที่อยู่ในบ้านนี่แหละนะครับ มันมาฝากขายนะครับ พอดี น้องมันได้งานศูนย์กับผมไปเนาะ งานศูนย์นะครับ ได้งานศูนย์กับผมไปก็คือตัว ยกยิงนะครับ น้องมันไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้ก็เลยน้องมันมาฝากปล่อยนะครับ2กระบอก นะครับ ทุกคน2กระบอก กระบอกแรกจะเป็นท้ายยกยิงไม้มะเกลือนะครับ ท้ายจะเป็นไม้มะเกลือนะครับ รางจะเป็นรางมะค่า นะครับ ตัวนี้ ปีกโรลเลอร์ นะปีกโรลเลอร์45เซน ตัวนี้จะเป็นช่วงชัก65นะครับช่วงชักจะอยู่ที่65นะครับ ปลายจะอยู่ที่25นะครับราง110เซน นะครับ สภาพก็ ยังใหม่เลยนะครับ ยังใหม่เลยนะครับ สภาพ ยังใหม่เลยประมาณ 98% 99% เลยนะครับ ยังใหม่เอี่ยมเลย เพราะว่าน้องมันไม่ได้ใช้นะครับ น้องมันใช้แต่งานศูนย์นะครับ ที่สั่งไปกับผมท้ายตัวนี้ก็คือกระบอกนี้เป็นงานของผมเอง นะครับ กระบอกตัวนี้นะครับลำนี้เป็นงานของผมทำเองนะเป็นฝีมือผมทำเองเลยลำนี้ นะครับ น้องมันจะปล่อยที่ 2,500 นะครับลำละ 2,500 รวมส่งนะทุกคน อุปกรณ์แถมให้พร้อมใช้งาน นี่ครับ อุปกรณ์แถมให้พร้อมใช้งานนะครับ นี่ ครับ มีกระบอกฝายมียาง นะครับ มีลูกดอกแถมให้พร้อมใช้งานเลยนะครับ จะแถมให้พร้อมใช้งาน แล้วก็ตัวนี้ เป็นรางอลู ยาวเมตร20 เซน ตัวนี้ชัก75นะครับ ช่วงชัก75ปีกโรลเลอร์นะครับ ปีกโรลเลอร์ ตัวนี้ให้ปีกโรลเลอร์50 เซน ตัวนี้ปีกโรลเลอร์45นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นงานน้องมันสั่งมากับช่างท่านอื่น ก็คือน่าจะเป็นของช่างวิษณุ นะครับ ตัวนี้เป็นงานของช่างวิษณุ น้องมันสั่งมานะสภาพก็ยังใหม่เลย 98 99% เลย ยังใหม่เลยนะครับ ตัวนี้งานก็คือยังใหม่เอี่ยมเลย ไม่ได้มีตำหนิอะไรเลยนะครับ ไม่ได้มีตำหนิอะไรเลย นะครับน้องมันจะปล่อยที่กระบอกละ 2,500 นะครับรวมค่าจัดส่งหรือท่านไหนก็สนใจลำไหนก็ โทรมาคุยรายละเอียดสอบถามตกลงราคากันได้อีกทีนึงนะครับ ก็ ทักมาหาผมได้เลย เพราะว่ามันเป็นปีกโรลเลอร์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็งานยังใหม่ๆเลย งานยังใหม่ยังสวยเลยนะครับ แถมให้พร้อมใช้งานเลยนะครับผมนี่ ทั้งสองบอกเลย เดี๋ยวให้ดูปลายราง ตัวรางอลูชัก75นะครับชัก75ตัวรางไม้จะอยู่ที่ชัก65เป็นมินิหน่อย นะเป็นมินิราง110นะครับตัวรางไม้ตัวรางอลูราง120นะครับตัวราง นี่นะครับตัวรางรีดปลาย โอเคนะครับงานก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าพี่ๆนะท่านไหนสนใจ อยากได้นะครับราคาถูกนะ ถ้าสั่งทำก็ นะครับถ้าเป็นมือหนึ่ง นะครับถ้าเป็นมือหนึ่งตัวนี้ก็ 3,000 กว่าบาท นะครับตัวนี้ 3,000 กว่าบาท นี่ก็เหมือนกันนะครับ 3,000 กว่าบาทนะครับ นี่มันปล่อยน้องมันปล่อย 2,500 นะครับก็ทักมาสอบถามรายละเอียดคุยราคากันได้อีกทีนึง นะครับถ้าสนใจเนาะ งานจะเป็นท้ายมะเกลือนะย้ำอีกทีนึงงานจะเป็นท้ายมะเกลือนะตัวนี้ ท้ายมะเกลือรางมะค่า ตัวยกยิงตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่ นะครับไม้ประดู่ ตัวนี้ไม้ประดู่นะครับผม สำหรับ เบอร์ติดต่อ ID Line ก็ 0986253806 นะครับ เบอร์โทร ID Line อันเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าลูกค้าจะเอาก็ปลายทางผมก็มี นะ เก็บเงินปลายทางได้นะครับเก็บเงินปลายทางได้2บอกนี้ นะครับแถมอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานนะครับผมโอเคนะครับ สำหรับท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผมสวัสดีครับ